สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน็อตนะฮะใน channel ของ SaleNottMitsu นะครับสำหรับใครที่ติดตามอยู่นะ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะ เราจะพามาดูรถนะครับ Xpander GT นะครับ สีบรอนซ์เงินนะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 895,000 บาท 895,000 บาท แต่จริง ๆ แล้วเราทำโปรดาวเริ่มต้นแค่เพียง 9,000 บาทนะครับ โปรดาวของผมนี่คือ 9,000 บาทนี่หมายถึงว่าออกรถเนี่ยได้ชุดแต่งสภาพเนี้ยครบๆแบบนี้เลยใช้เงินออกรถแค่ 9,000 บาทนะฮะ และที่สำคัญใครที่สนใจนะ ก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับโปรออกรถ 9,000 บาท เราแถมอะไรให้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปกันเลย อ่ะเราไปดูกันเลยนะครับว่ารถเนี่ยที่เราทำโปร 9,000 บาทเนี่ยแถมอะไรเพิ่มเติมให้บ้างนะ เบื้องต้นเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะโลโก้ Xpander นะครับ ตัวนี้เลือกสีได้เลือกแบบได้นะ Xpander นี่ก็จริงๆแล้วจะติดหรือไม่ติดก็แล้วแต่ลูกค้านะ แต่ถ้าส่วนมากตามในโปรเราก็จะทำเราก็จะติดให้ลูกค้านะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่ต้องการบอกได้นะ อย่างที่2นะครับตัวของหลอดไฟหน้า LED นะครับตัวนี้หลอดไฟหน้าเดิมนะครับเป็นไฮโดรเจนเป็นแสงสีส้มนะครับเมื่อเราเปลี่ยนหลอดไฟหน้า LED เนี่ยเราก็จะได้แสงสีขาวสว่างชัดเจนมากขึ้นนะครับและที่สำคัญหลอดไฟหน้านะครับเป็นของ Philips นะตัวนี้เราเคลมกับศูนย์บริการมิตซูได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคือตัวของหลอดไฟหน้าเนี่ยเราทำให้จัดเต็มเลยนะครับก็ติดแล้วก็ติดอย่างดีไปเลยนะฮะแล้วก็ถัดมานะครับตัวของที่เราตกแต่งไปเพิ่มเติมนะครับก็คือสเกิร์ตหน้านะครับตัวด้านหน้านะครับก็เป็นของ Laiken นะฮะตัวนี้ข้อดีของสเกิร์ต Laiken นะปกติเราจะติดสเกิร์ตอยู่ที่ประมาณครึ่งของกันชนนะครับแต่สเกิร์ต Laiken เนี่ยเขาทำมาดีนะครับครอบกันชนไปทั้งใบเลยนะครับตัวนี้นะครอบกันชนไปทั้งชิ้นเลยนะฮะตัวนี้นะก็เอาง่ายๆเลยว่าตัวขอบของสเกิร์ตจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลย ข้อดีของการครอบกันชนไปนะครับเราจะไม่เห็นพวกกาวพวกยางอะไรพวกนี้นะเลอะเทอะอะไรพวกนี้นะแล้วก็แบบหนึ่งก็ตัวนี้เขาก็เป็นคลิปแดงนะตัดดำอย่างนี้จะดูหน้าเต็มนะครับถ้าติด Laiken เมื่อไหร่นะรถเราจะดูต่ำกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้เรามีสเกิร์ตให้เลือกหลายแบบสามารถเลือกได้ทักมาคุยกันได้นะแล้วก็ตัวของดีไซน์นะครับด้านหน้ากระจังหน้าเป็นสีดำอันนี้รถ Xpander GT เขาทำมาให้แบบนี้อยู่แล้วนะตำแหน่งของไฟหรี่อะไรพวกนี้เขาทำให้แบบนี้อยู่แล้วนะสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันครับ อ่ะแล้วเรามาดูกันด้านข้างนะครับอุปกรณ์ด้านข้างนะครับอย่างเช่นล้อแม็กเนี่ยครับล้อแม็กเป็นสี two-tone แบบนี้ฮะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากมิตซูอยู่แล้วนะตัวนี้มากับรถเลยนะครับล้อแม็กเนี่ยเราก็จะมาด้วยยาง 205/55 R17 นะฮะตัวล้อแม็กเป็นสี two-tone R17 แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ล้อ 18 อะไรอย่างนี้ทำได้ไหมเซลล์น็อตทำได้นะก็ล้อ 18 เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับก็สามารถ turn ล้อเดิมได้ลองเช็คราคาเช็คแบบกันได้นะครับก็คือส่งตัวอย่างที่อยากได้มาก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมเช็คราคาจริงๆอ่ะล้อ turn เนี่ยอยู่ที่ตั้งแต่ราคาหมื่นปลายๆไปจนถึง 20,000 กว่าบาทเลยนะครับตัวของ Xpander ถ้าไปใส่ 18 ก็จะค่อนข้างราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะแต่ก็อยู่ที่ความต้องการนะถ้าชอบก็เปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ถัดมานะครับตัวฟิล์มนะครับตัวฟิล์มเป็น Hi-Kool เซรามิกนะครับตัวนี้เปอร์เซ็นต์ฟิล์มเนี่ยจริงๆก็ติดกัน40 60 80 แล้วแต่ชอบนะจริงๆบานหน้าก็ 40 60 บ้าง 60% รอบคันบ้างหรือ 60% 80% บ้าง ก็มีหลากหลายสามารถเลือกได้ความเข้มได้นะครับข้อดีของฟิล์มเซรามิกนะครับเวลาที่เรามองจากข้างนอกอย่างเงี้ยเราเห็นมันเข้มๆมืดๆอย่างเงี้ยครับแต่เวลาที่เราเข้าไปนั่งในรถอะครับตัวความสว่างอะครับมากกว่าตัวฟิล์มทั่วไปนะครับก็ฟิล์มเซรามิกจะให้ความสว่างจากภายในเวลาที่เรามองออกมาข้างนอกครับมองได้ชัดกว่านะครับในเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเท่ากันนะกับฟิล์มที่ไม่ใช่เซรามิกนะก็รับประกันให้ 7 ปีด้วยนะตัวนี้นะชิ้นส่วนถัดมานะครับที่เราติดตั้งเพิ่มเติมไปก็คือคิ้วกันสาดนะครับคิ้วกันสาดข้างเนี่ยเขาก็มีประโยชน์นะครับบางทีเราติดอย่างนี้ไม่ได้ติดแค่หล่อๆอย่างเดียวนะครับมีประโยชน์นะครับเวลาที่เราจอดรถตากแดดนะครับก็ลงกระจกนิดนึงนะฮะตัวลงกระจกเนี่ยก็ลงแค่ไม่ต้องเกินกันสาดนะครับตัวกันฝุ่นละอองกันใบไม้กันอะไรพวกนี้เข้าไปในรถเราได้นะครับเวลาที่เราจอดเพื่อต้องการระบายความร้อนอะไรพวกนี้ครับก็ลงกระจกนิดนึงนะครับตัวนี้เนาะก็ถัดลงมานะครับมือเปิดนะครับตัวนี้มือเปิดนะเป็นมือเปิดแบบปีกนกนะครับเป็นลาย Kevlar นะครับมือเปิดมีให้เลือกหลายแบบนะตัวนี้มือเปิดแบบปีกนกเนี่ยจะเป็นลาย Kevlar ก็คือจะมาเป็นขอบด้วยมีปีกนกด้วยหรือจะเลือกแค่เบ้าในอย่างเดียวก็มีให้เลือกนะครับหรือจะเลือกแบบ Kevlar ล้วนๆก็มีนะครับแบบ Ralliart ก็มีนะครับตัวนี้สามารถเลือกได้นะและในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตนะฮะชุดแต่งสเกิร์ตเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นของ Laiken ด้านข้างนะก็จะเป็นโทนสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยดำด้านนะครับแล้วก็มีโลโก้นะเส้นสีแดงโลโก้ Laiken ตัวนี้ดีไซน์มาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังนะครับว่ามีติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรบ้างครับผม เรามาดูในชิ้นส่วนที่เราติดตั้งอุปกรณ์ไปนะครับด้านหลังสำหรับตัว Xpander นะเรารู้กันอยู่แล้วนะครับครีบฉลาม shark fin นะตัวรุ่นใหม่ติดตั้งมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะแล้วก็ตัวของชิ้นส่วนฝาท้ายนะตัวนี้นะเป็นชิ้นส่วนเดียวกับฝาท้ายนะก็ดูเหมือนสปอยเลอร์อยู่แล้วนะแทบไม่ต้องติดเข้าไปเลยนะแล้วก็โลโก้สติ๊กเกอร์นะครับสุธรมอเตอร์นะขับขี่ทั่วบ้านทั่วเมืองนะทั่วประเทศนะมีให้เห็นนะครับตัวนี้นะจริงๆนะรถของพวกเราเนี่ยขายออกไปทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับตัวของรถที่มีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับกล้องนะครับกล้องถอยหลังตัวนี้กล้องถอยหลังบอกก่อนเลยว่าทำงานกับจอเดิมแต่ตัวเนี้ยรถคันนี้เราเปลี่ยนจอใหม่ไปแล้วก็ยังใช้กล้องแท้ของมิตซูเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถัดลงมานะครับตัวของเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับตัวนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะเซ็นเซอร์ถอยหลังเนี่ยข้อดีของเขาเลยนะครับนอกเหนือจากที่เรามีกล้องแล้วนะบางทีมีกล้องเราไม่ถนัดใช่ไหมเราได้ยินเสียงด้วยนะครับตัวนี้จะบอกสัญญาณนะเป็นจังหวะนะก็เมื่อใกล้วัตถุนะครับก็จะดังตีดอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเสียงที่เตือนนะครับแต่ถ้ายังอยู่ห่างอยู่เราก็จะมีสัญญาณนะครับติดติดติดอะไรประมาณนี้นะครับตัวของเซ็นเซอร์ถอยหลังนะแล้วก็ชุดแต่งนะครับด้านหลังนะยอดฮิตบอกเลยว่ายอดฮิตเพราะว่าตัวเนี้ยเขาทำดีไซน์มาดีงาน ABS นะครับติดตั้งมาก็คือเรียบหรูดูดีชิ้นส่วนด้านหลังสเกิร์ตด้านหลังนี่ก็เห็นนะทุกชิ้นเนี่ยทั้งชิ้นเลยครอบเข้าไปเหมือนกันนะครับครอบกันชนท้ายเข้าไปอีกนะครับจริงๆตัวเนี้ยไม่ได้สีเดิมของตัวรถนะตัวนี้คือชุดแต่งนะครอบไปให้เลยเพราะว่าเราจะเห็นบางเจ้าที่เขาติดแค่ครึ่งเดียวหรือว่าตัวบางเจ้าก็คือติดแค่ชายล่างแต่ตัวเนี้ยของ Laiken อ่ะเขาติดให้ครอบไปเลยนะครับข้อดีนะเอาง่ายๆเลยว่าวันดีคืนดีเราจะเปลี่ยนชุดแต่งหรืออะไรเงี้ยพอเราถอดออกมาตัวสีของตำแหน่งเนี้ยมันเท่ากันตัวสีของตัวชุดแต่งอ่ะมันอยู่ข้างนอกพอถอดชุดแต่งออกสีรถอ่ะครับยังเท่าเดิมนะประมาณนี้นะตัวชุดแต่งนะแล้วก็ Laiken เนี่ยเขาก็ดีไซน์มานะครับด้านหลังเป็นสีเดียวตัวรถเป็นดำด้านแล้วก็เป็นเส้นสีแดงนะครับก็มีโลโก้ Laiken ให้ตัวนี้ก็ดีไซน์นะครับ เป็นสีดำด้านนะด้านท้ายนะเอาง่ายๆเวลาที่เรามองมิติของตัว Laiken อ่ะมันดูรถต่ำนะครับข้างหน้าก็ต่ำข้างหลังก็ต่ำนะประมาณนี้สวยๆเลยแล้วก็ด้านในนะครับด้านในนะก็จะมีตัวของถาดท้ายนะครับถาดท้ายเราก็ติดอ้างให้ถาดท้ายก็คือเวลาที่เราวางอะไรที่เปียกหรืออะไรที่มันสกปรกเป็นทรายเป็นอะไรอย่างเงี้ยวางได้ยกออกมาเทได้นะครับถาดท้ายนะแล้วก็ลูกค้าพิเศษนะขอเป็นผ้าคลุมรถเพิ่มเติมเอาตรงเลยนะถ้าใครมาจาก YouTube นะอยากได้ผ้าคลุมรถแคปคลิปนี้มานะครับแล้วทักมาคุยกันนะเดี๋ยวพิเศษผ้าคลุมรถให้นะก็จริงๆแล้วอะผ้าคลุมรถถามว่าแพงไหมก็ไม่ได้แพงมากหรอกครับแต่ก็คือว่าโปรที่เราทำอะจัดเต็มไปให้แล้วแต่นี้พิเศษไปให้อีกนะก็สนใจรถยนต์นะง่ายๆเลยฝากไว้หน่อยครับกด at sign นะครับ NOTT NOTT at sign not นั่นเองนะครับตัวนี้ทักมาคุยกับผมโดยตรงเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันภายในรถนะครับว่าตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ เปิดประตูมานะตัวนี้เราเปิดประตูมาเราก็จะเห็น scuff plate นะ scuff plate กันรอยตัวนี้แบบ2ชั้นนะก็ง่ายๆเลยครับ scuff plate เนี่ยกันรอยเวลาที่เราเผลอเหยียบข้างรถนะครับบางทีส้นรองเท้าเราอะไรเงี้ยกันรอยได้นะตัวนี้เราติด scuff plate ไปให้นะก็เป็นสัญลักษณ์ Xpander แล้วก็เป็น scuff plate 2ชั้นนะแบบนี้นะแล้วก็อุปกรณ์นะครับตัวรถนะพวงมาลัยนะครับ multifunction cruise control นะแบบนี้เดิมๆมาจากรถอยู่แล้วนะครับรถเราก็จะเป็นปุ่ม start นะก็ตัวของคอนโซลหน้านะครับก็จะเป็น soft touch แบบนี้นะเรียบๆหรูๆนะครับแผงข้างประตูก็จะเป็น soft touch ให้ด้วยนะก็อุปกรณ์ที่เราเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็จะเป็นจอนะครับตัวนี้เราเปลี่ยนจอจากจอเดิมมิตซูนะครับเปลี่ยนให้เป็นจอ Android จอ Android ข้อดีนะครับก็1เลยเวลาที่เราขับขี่เราสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะดู YouTube Netflix หรือเราโหลดแอปอะไรพวกนี้ติดตั้งเข้าไปในจอแล้วก็เราสามารถดูได้จอ Android เป็นกล้องถอยหลังตัวนี้เวลาที่เราถอยหลังมาก็จะขึ้นในจอ Android นะครับส่วนตัวของกล้องนะครับกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถตัวนี้เราติดให้แบบ built-in นะแต่ต้องขออภัยนะเพราะว่าเราเพิ่งติดฟิล์มไปเรายังไม่ได้ติดตั้งไปนะก็ติดตั้งง่ายๆนะลอกกาวติดตั้งไปนะก็ติดตั้งเสร็จปุ๊บจอแสดงผลนะครับเวลาเราตั้งค่ากล้องอ่ะตัวกล้องอ่ะทั่วไปเขาจะมีจอด้วยใช่ไหมแต่เวลาที่เราขับขี่รถมันรบกวนสายตาหรือว่าเราต้องกดพักแต่ตัวนี้พอติดไปครับเวลาที่เราจะเซตค่าเราดูผ่านหน้าจอ Android ได้เลยนะตัวกล้องนะแล้วก็ตัวจอ Android นี่เขาไม่ได้ทำงานเดี่ยวๆนะใครที่มีบุตรหลานเวลาที่เดินทางไปไหนตัวนี้เราทำงานคู่กับจอเพดานนะครับข้อดีของจอเพดานง่ายๆเลยคนที่นั่งแถวหลังไม่ต้องชะโงกหน้ามาดูจอหน้านะครับตัวนี้คนที่นั่งแถวหลังก็ดูจอส่วนตัวได้นะครับดูจอเพดานได้เวลาที่เดินทางไปไหนดูจอเพดานเนี่ยก็คือข้างหน้าเปิด YouTube ข้างหลังก็ดูด้วยนะครับเอาง่ายๆเลยว่าตัวนี้เชื่อมต่อได้อินเทอร์เน็ตแชร์ hotspot เข้าไปโหลดแอปอะไรพวกนี้ดูทีวีดูผ่าน True ID อะไรพวกนี้ได้นะฮะก็ตัวจอประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวของแอร์ต่างๆแล้วก็เป็นปุ่มแอร์ดิจิตอลนะครับคลิปที่แล้วคลิปก่อนหน้านี้เราทำ VS ไปให้แล้วว่ากับตัวเริ่มต้นแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็ตัวของ USB Fast Charge นะครับเนื่องจากรุ่นใหม่ๆเนี่ยลูกค้าเจอปัญหาพบเจอปัญหาก็คือต้องซื้อตัวแปลงมาใช้นะครับแต่ตัวนี้เราติดตั้ง USB Fast Charge ไปให้ก็คือเป็นพอร์ต iPhone เลยเอาง่ายๆเป็นพอร์ต Type C นั่นแหละแล้วก็อีกอันนึงก็เป็น USB 3.0 นะ ตัวนี้ไว้สำหรับ fast charge ก็คือเราชาร์จแบตได้เร็วนะครับนะ ตัวนี้เบรกมือของเขาก็เป็นไฟฟ้าเกียร์ออโต้8 speed ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ ตัวนี้ 105 แรงม้านะ ก็ Xpander ถ้าใครสนใจนะ ตัวนี้ภายในอะไรพวกนี้เป็นเบาะหนังเรียบหรูนะ ก็ตอบโจทย์ครับสำหรับรถ 7 ที่นั่งนะ และใครสนใจรถยนต์นะ โทรหาน็อตนะ 091-880-8940 แล้วเดี๋ยวเราไปฟังสรุปโปรโมชั่นช่วงท้ายคลิปครับผม ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโปรโมชั่น 9,000 บาทที่ผมได้นำเสนอไปนะก็คันนี้บอกก่อนเลยว่าลูกค้าล้นๆเลยของแถมจัดเต็มเลยนะครับ และที่สำคัญไม่ได้มีแค่สีเดียว ไม่ได้มีแค่ชุดแต่งแบบเดียวนะครับ เรามีชุดแต่งให้เลือกมากมาย มีรถให้เลือกกันทั้งหมด 4 สีนะครับสำหรับย้ำอีกครั้งนะครับ คันนี้ราคาแค่ 895,000 บาทนะครับ เราทำโปรดาวนี่ก็คือเริ่มต้นที่ดาว 5% ดาว 5%เป็นเงิน 40,000 กว่าบาทใช่ไหมแต่จริง ๆ แล้วลูกค้าใช้เงินออกรถแค่เพียง 9,000 บาทนะ เรามีทั้งส่วนลดและก็ตัวของแถมตามในคลิปเลย ให้ครบหมดเลยนะครับ และใครที่สนใจนะครับรถยนต์นะ อย่าลืมนะ กดโทรหาน็อตนะที่เบอร์ 091-880-8940 หรือว่ากดที่ at sign นะครับ กดเครื่องหมาย at sign NOTT ตัวนี้ Line แอดเลยนะครับ ทักเข้ามาคุยกับน็อตโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ฝากช่องทางของเพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้เปิดเพจใหม่เรียบร้อยแล้วนะ เพจเก่าไม่อยู่แล้ว เพจใหม่ที่ผมเปิดไปนี่ก็คือชื่อ Facebook นะครับ SaleNott ปาเจโร่สปอร์ตนะ ย้ำอีกครั้งนะครับ SaleNott ปาเจโร่สปอร์ตนะ ไม่ต้องตกใจนะ SaleNott ปาเจโร่สปอร์ตนี้มายังไง เป็นที่มาของคลิปที่ผมทำนะครับ ก็คือเป็นปาเจโร่สปอร์ตเนี่ยเยอะมากมาย แต่เราก็จะลงคลิปให้ดูหลาย ๆ รุ่นนะครับ ทุกช่องทางเลยนะ จะมี YouTube แล้วก็ช่องทางเพจนะ ก็อย่าลืมนะ เข้าไปติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ฝาก add ไลน์ไว้ด้วยนะ เครื่องหมาย at sign นะครับ NOTT สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.